กล้งงง เล่นสนุกให้ซับซ้อนให้ลูกลงมือทำเยอะๆ การแกล้งงงก็แบบอะอะไรนะ อะไรนะลูก เอาอะไรนะ อันนี้คือน้องต้องแบบ เราอะจีบลูกติดก่อนนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> จีบลูกก็ยังไม่ติด ลูก สื่อลูกยังไม่รู้สึกปลอดภัยแล้วยังไปแกล้งงงกับลูกอีก ลูกยังไม่ได้อยากเล่นกับเราแล้วยังไปแกล้งงงกับลูกอีก โอ้โห คราวนี้ลูกก็ไม่มีที่พึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นสนุกจีบลูกติดแล้วนะคะ ก็แกล้งงงบ้าง เอาอะไรนะ ฮะ ไหนอะไหนอะไหนไหนไหนนะคะ หรือว่าเอาแก้วน้ำไปให้จะให้ลูกดื่มน้ำ เขากำลังหิวน้ำ น้ำมาแล้วจ้า เอาแก้วน้ำไปวางให้จึ้ง ลูกกำลังยกแก้วน้ำมา เอาไม่มีน้ำ แล้วเขาหันหน้ามามองเรา เออว่าไงจ้าลูก จะเอาอะไรหรอ อันเนี้ยคือแกล้งบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ